สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดหลักฐานซื้อขายบิ๊กไบค์สิบตำรวจตรีนรวิชญ์ซื้อมือสองแถมไม่เสียภาษีจากกรณีรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแถลงชี้แจงทุกข้อเท็จจริงข่าวเศร้าหลังสูญเสียจักษุแพทย์อนาคตไกลแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัจริยากุลเสียชีวิตหลังถูกสิบตำรวจตรีนรวิชญ์บัวดกซิ่งบิ๊กไบค์ชนเสียชีวิตอัปเดตล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม หกห้า ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าขณะนี้แจ้งดำเนินคดีสิบตำรวจตรีนรวิชญ์ไปแล้วเจ็ดข้อหารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยังยืนยันว่าบิ๊กไบค์ดูคาติคันที่เกิดเหตุมีหลักฐานว่าผู้ก่อเหตุซื้อมามือสองในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมปีที่แล้วในราคาประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทโดยมีหลักฐานการโอนลอยและหลักฐานสำคัญในการซื้อขายต่างๆยืนยันได้ทุกประการแต่บิ๊กไบค์ไม่ติดป้ายทะเบียนไม่จ่ายภาษีรถดังนั้นจึงไม่ใช่รถจักรยานยนต์ของกลางตามที่สื่อสังคมออนไลน์นำมากล่าวหาและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยังวิงวอนให้สังคมยุติการส่งต่อคลิปหรือข้อมูลที่กระทบต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตหรืออาจเป็นข้อมูลที่บิดเบือนจากข้อเท็จจริงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ